สวัสดีทุกคนที่เข้ามาในไลฟ์วันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ผมพี่ดำแล้วก็
นายเล่นแม่เขาไม่พอเอา
VTuber อีกสามคน
มันไม่นับใครวะไอ้เหี้ยนี่เริ่มสงสัยแล้วมันไม่นับใครวะ
นับยังไงอ่ะพี่ไม่นับใครอ่ะ
วันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นเกม Spy Fall หรือสายลับจับ spy ช่องของพี่ดำกันวันนี้ ถ้าใครไม่รู้ว่าเกม Spy Fall เป็นเกมยังไงนะ
กูว่ากูรู้แล้วใคร เป็น
ก็คือทุกคนจะได้รับคำเดียวกัน แต่จะมีหนึ่งในสี่คนนี้ได้รับคำต่างจากคนอื่น คนที่เป็น spy นะครับผมต้องเนียนว่าเออตัวเองแม่งมีคำเหมือนกับคนอื่น ทุกคนจะไม่รู้ว่าแต่ละคนมีคำอะไรบ้าง แล้วใครคือ spy แล้ว spy ก็ไม่รู้ว่าตัวเองคือ spy หรือเปล่า เพราะนั้นแล้วทุกคนเข้าใจใช่ไหม เราจะใบ้คนละครั้งคำของเซ อยากจะใบ้อะไรบ้างฮะ
เออของกูเหรอของกูแดกได้ครับ เอา
อยากอยากมี sound effect แบบจิ้งหรีดอะ
อาคนที่สองเหยา
ฮะสีเขียว
ลิน
มันคือผลไม้ค่ะ
โอ้
<laughs>
สองคนไม่ต่างกันเลยพี่เซกับนี่
ไปไปอยู่ด้วยกันเลยเฮียไปไปไหนก็ไปไปเฮียไปชะบึ้ง
มีเม็ดค่ะ
โอ้หนัก
มีเม็ดนี่ไม่ต้องผลไม้นะคนก็ได้
เดี๋ยวกูขอใหม่นะเซกูให้มึงใบ้อีกรอบหนึ่ง
<laughs> ของกูมีมีหลายๆเม็ด
มีอะไรไหน เหยา
ฮะเขียว
ลิน
ปลูกได้ปลูกได้ปลูกได้
ปลูกได้ด้วยเออ
งั้นของหนูก็หวานฉ่ำฝรั่งชอบ
หวานฉ่ำฝรั่ง
ฮะ
ทีเนี้ยเราจะให้สิทธิ์ของแต่ละคนเลือกถามหนึ่งคนเซอยากจะถามใครื
อ มกูอยากถามมึงก่อนเลย
ไม่
<laughs> เกมนี้
ไม่ใช่กูสิกูไม่เล่น
อยากถามมิลินคูครับเขาตอบประเภทเดียวกับผมแสดงว่าเขาต้องเป็นคนประเภทเดียวกัน
ยังไงคะ
อ่ะ แล้วคำถามที่คุณอยากจะถามเขาคือ
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยค่ะอร่อย
ตาของเหยาเลือกถามใครครับ
งั้น งั้นงั้นถามมิ้วละกัน
อ่ะ
ค่ะ
ไม่เปลือกไหม
มีมีมี
ผลไม้บ้านพ่อไม่มีเปลือกไอ้เหี้ย
เปลือกบางทีหนาด้วย
หนาด้วยบัก
บางทีก็หนาบางทีก็บางแล้วเอาไปกินได้ด้วยหนูชอบกิน
เดี๋ยว
ฮะ
ไปเขา
บางทีพวกกูอาจจะเป็นทุเรียนกันอยู่ก็ได้นะ
ใช่
ช่างแม่งเถอะอ่ะต่อไปวิลินต่อเลย
ถามถามมิวต่อก็ได้ ปกติกินกับอะไรอ่ะ
อ่าค่ะ ไม่รู้ว่าปกติหนูก็กินเปล่าๆอ่ะแค่แช่ตู้เย็นแล้วก็กินเลย
ขอโทษนะมันเป็นผักกระเดาเหรอเป็นผักต้มกินอะไรไข่ต้มนี่เหรอตามิ้ว
ยังไง
อ่าพี่เจพี่เจ เนื้อในสีอะไรคะ
สีอะไรอ่ะคำถามนี้เป็น
โห
โอ้
คำถามที่ประโยชน์มากครับผม
โหเอาตอนช่วงอายุไหนดีฮะ
เอาตามปกติที่เราเห็นนะคะ
มีหลายสีอะบางทีก็บางทีก็เหลืองอ๋อยเลยก็มี
มีโอกาสแล้ววะนักสืบมิว
เอ๋ อุ้ยนักสืบมิวจับได้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะว่าใครเป็น spy อุ้ยตายแล้ว
แล้วมึงรู้หรือยังอีกสองคนมันคืออะไรมึงอาจจะเป็น spy ก็ได้นะ
คือที่น้องรู้เพราะว่าน้องเขาเป็นเอง
ตายแล้วบ้าจริง
Special Round ในเมื่อแม่งไม่มีประโยชน์หาอะไรเราจะมีวงล้อมาเป็นตัวช่วยนะฮะ
ไอ้คำถามหนูมีประโยชน์มากเลยนะพี่
รอบที่สามการถามเรียงคนเอาละเซเอ็งมีสิทธิ์ที่
ส่ง ส่ง อ่ะ
อืม
จะถามได้คนหนึ่งซึ่งมีอยู่คนเดียว
เอออย่าอย่า
ครับ
เคยกินมากสุดขนาดไหนครับไอสิ่งนี้
ก็กินบ่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับผม
เออ
กินเวลากิน
วันหนึ่งเคยแบบกินเข้าไปขนาดไหน
ก็เคยกินเข้าไปทั้งชิ้นก็มี
กก โอ้เขาชิ้นเหรอวะ
ฮะโอ้โห
โอ้
โห
โห
ทั้งชิ้นหรือทั้ง
โอเคเหยาอยากจะถามใครฮะ
ไม่รู้ แล้วมีใครให้ถามได้ล่ะถ้างั้นเดี๋ยวถามพี่เซว่าจับทั้งมือได้ไหมฮะแบบ
โหมันก็มีตั้งแต่ลูกถ้าแบบลูกชิ้นนะฮะยันแบบใหญ่ๆมาก
พี่โฮริตอบไหมคะตอบไหม
ๆเอาได้ครับมาครับตอบให้
มีกลิ่นไหมคะมีกลิ่นไหม
จมูกไม่ค่อยดีด้วยช่วงนี้น่าจะมีครับ
มีกลิ่นไหมไม่รักแร้เหยาเปล่า
เออกินเออประมาณนั้นเลยโอ้โห
โอ้
รักแร้ผมหอมเลยรักแร้ผมหอม
เปรี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอวะ
<laughs>
อ่ะตามมิ้ว
อย่างวะ
พี่เซคะ
ครับผม
มีหนามไหมคะ
โห ถ้าตัดแหลมๆมันก็มีครับ
ตอนนี้ทุกคนชุลมุนมีคำตอบในใจหรือยังว่าใครคือ spy
มีแล้วค่ะ
มีแล้วค่ะ
มียังเซ
ลองดูลองลอง
กูอยากแตกต่างอะไม่มีครับ
ทุกคนมีผลไม้ชนิดเดียวกันแต่มีอยู่คนเดียวที่ไม่เหมือนกันเลยคิดว่าไง
ไม่เหมือนกันเลยคิด
คุณเหยาปะ
พี่เซ
หนูว่าพี่มิลินครัว
ทำไมคิดว่าเป็นเหยาวะ
เพราะว่าทุกคนตอบว่ามันแบบมันคือแตงโมหมดเลยอะ
อ่ะเซโหวตเหยาเหยาโหวตใคร
โอ้เซแล้วกันอะ
โหวตไปโหวตมา
เอ้า
โยนกันไปโยนกันมา
มิวครับโหวตใครครับ
มีโหวตพี่มิลินครูครับ
หรือว่าจะ
บิลคูโหวตเหยา
ตอนนี้ทุกคนได้ลงมติว่าทุกคนโหวตเหยานะเพราะว่าเหยามีเสียงโหวตที่เยอะกว่า
โอ้ลุ้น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 
โอ้โหพี่เอ๋
ตื่น
แล้วเรามา
พี่เอ๋จะได้คำเหมือนเราไหม
เต้นนะไม่ได้ตื่นเต้นว่าเหยาเป็นหรือเปล่าตื่นเต้นว่าเหยาแดกเปลือกจริงๆหรือเปล่า
งั้น
อาจจะอยากรู้ก็ได้
อ่ะโอเคเฉลยเลยไม่อยู่ spy ก็คือเหยาครับผม
ตั้งแต่กินเปลือกผมก็คือรู้เลย
เหยาได้อะไรวะกูสงสัยมากเลยเหยาอะ
อ่ะเหยาบอกเขาสิเขามึงได้อะไร
เดี๋ยวได้แตงกวา
โอ้กูก็ว่าอยู่กินทั้งเปลือกอะ
โอ้
อุ้ยไม่รู้จักคนที่ส่งให้อะชิบหาย
เซ
โอ้โห
ใบมา
ตอบเหมือนเดิมเลยเฮียแม่งมีตาเหมือนเดิมเลย
เหยา
มีปากไหม
มีอ่ะมึงลิน
<laughs> Welcome ครับ welcome
นี่ผม
เอออ่ะมิวมีอะไรมีคิ้ว
ใส่เสื้อผ้าค่ะ
จะจะมาอ่ะต่อเลยไอ้น้องไปถามเรียงคนเลยเซอย่าถามใครกูเดือดแล้วไอ้เหี้ย
เออมิมิวอะมิวอะผู้หญิงผู้ชายอะ
อ่าโอ้โห
โอ้นี่กูตัดครึ่งเลยเลย
โอ้โอ้
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิง
อ่ะโอเคครับ
อ่ะเหยา
ถามมิ้วก็ได้อะ
ถามมิวอ่ะ
เอา
เอาลุมลุมลุมไปไปลุม
ถามหนู
มิวมิวสีผมสีอะไรผมสีอะไร
ผมก็มีสองสีค่ะ
สองสี
สีอะไรที่มันเยอะสุดครับ
สีแดง
ต่อไปมิลินคูฮะถามใครฮะ
อ่ะลุมลุมมิลินคุไอเสียของ
มิวมิวมิวค่ะมิวมิว
ถามมิวฮะรอบนี้แม่งโดนลุมว่ะ
หนูโดนทำร้า
เขาแต่งตัวยังไงคะ
ว่าเลยฮะ แต่งตัวไง
เขาแต่งตัวน่ารักค่ะ
<laughs> เออมิวครับอยากถามใครครับ
เค
อยากถามตัวเอง
ถามตัวเองด้วยโอ้โหรอบนี้เขาได้จิตตกน่าดูเลย
ทำไมไอการถามสีผมแล้วทำไมมันถึงจะแบบว่าทำให้แบบรู้สึกลนได้ขนาดนั้นน่ะมิวถามพี่เซ
ถามพี่เอาเลยค่ะเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะเขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
เฮ้ย
รอบพิเศษสุ่มตัวช่วย
ปรึกษาปรึกษาปรึกษาอ๋อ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 กำลังจะถามเลยว่ารุมใครต่อดีอ่ะไปครับ
ดูใครต่อดี
<laughs>
ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งเนี่ยรอบเนี้ย
ไปแล้วเราข้ามอย่างรวดเร็วเซครับอยากถามใครครับ
อ่ะถามมิวก็ได้ครับโอ้โห
ถามมิวอีกแล้วฮะ
ผมสั้นหรือผมยาวอะ
ผมสั้นค่ะ
ผมสั้น ยาวครับถามอะไรนะ
มิวครับ
ค่ะ
เขามีกิฟต์ไหมครับ
หนูขอเวลา
อ่ะ
search แป๊บนึงหนูจำไม่ได้
<laughs>
เอามีกิฟไม่มีค่ะ
ทีนี้ไม่ได้คุ
ถามมิวค่ะ
ถามใครนะ
ถามมิวต่อค่ะ
ถามมิวเอา
เขาเป็นหมีประเทศอะไรคะ
ไทยค่ะ
ไทยรอบต่อไปเริ่มหาสไตล์ครับผม
หนู ล่ะหนู หนูหนูไปค่ะ
อ่ะถามมิวก็ได้ครับโอ้โห
ถามอะไรนะ
มิวครับ
ถามมิวต่อค่ะ
ถามมิวเอา
หนูขอเรียกร้องความเป็นธรรม
อ่ะอ่ะอ่ะมิวถามมิวถาม
หนูขอถามพี่ซีค่ะเขาเป็นหมีประเทศไหนคะ
ครับผม เป็นประเทศไทยครับประเทศไทยครับ
โฮลิหัวใครครับ
ผมว่ามิลินว่ะ
มิลินเฮ้ยเขามาแปลกว่ะพี่เหยาครับพี่เหยาโหวตใครครับ
เออ อืม อย่าว่าอย่าโหวตตัวเองดีกว่า
โหวตตัวเองว่ะเฮ้ยโหวตตัวเองไม่ได้แต้มนะ
ฉันรู้สึกอยากอินดี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่โหวตคนอื่นก็ได้โหวตมิวอ่ะโหวตมิว
เอาโหวตมิวมิลิน
หนูโหวตมิว
โหวตมิวมิว
งั้นมิวเพื่อให้เสียงมันเสมอกันพี่ไม่เลยนะ
เสมอกันฮะและคนที่เป็น spy ในรอบนี้ก็คือ มิลิคุ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เห็นไหมทุกคนดูปกติทุกคนรู้รู้
ของโฮลี่ได้ใครนะ
เอ่อได้โฮลี่ครับ
โฮลี่เหยาล่ะ
หลายบาท
มิวได้แล้ววะ
ภูมิเฮาส์
แล้วแล้วมิลิคุล่ะ
ค่ะ
โตโตะค่ะ
ได้ครบยัง
อ่ะมิวเริ่มก่อนก็ได้อ่ะ
จากบนลงล่างบ้างครับ
มิวใบ้ว่าเกมดังค่ะ
อ่ากลับมาล่างขึ้นบนก็ได้ค่ะ
<laughs>
<laughs> เอาไม่คุ
เกมเกมสมัยก่อนๆเลยค่ะ
อ่ะโอเคเหยา
เป็นเกมวิ่งไล่ฮะ
เด็ดไปในไลฟ์เปล่า
วิ่งไล่ไม่บอกเว้ยพี่เชพี่เช
เออเก็บเก็บแต้มครับ
อ่ะโอเคเริ่มจากไอเซเลย
อ่าตามขนบธรรมเนียมเราต้องมิวอะ <laughs> เกม่
หนูอีกแล้วเหรอพี
เออเกมเนี้ยไฟล์ใหญ่ไหมฮะไฟล์เกม
หนูไม่รู้อ่ะหนูไม่เคยโหลดเล่นนะพี่
โอ้โอ้ไม่เป็นไรครับพี่ขอโทษพี่ขอโทษครับมีคนต่อไปแล้ว
อ่ะโอเคเหยาถามใคร
ถามมิว
ถามมิว
ตัวละครหลักมันสีอะไร
เดี๋ยวก่อนเอ้ย
สีแดง
สีแดงว่ะ
กูว่ามิวเล่นมาริโอว่ะ
<laughs> มิลินคุถามใครมิวใช่ไหมอ่ะเริ่มเลย
ใช่หนูถามมิว
อ่ะต่อเลย
เกมมีผลไม้ไหม
มันมันไม่นับเป็นผลไม้อะ
<laughs>
มิวถามใคร
มิวถามพี่เหยาเกมนี้มีมานานยังคะ
ก็มีมานานอยู่นะ
เออสมัย วาย ทู เค เลยเปล่า
ว าย ทู เค เหรอวะ
แล้วสมัย วาย ทู เค แล้วก็มันก็มีนะ
มาโอเคกันหา spy กันดีกว่านะทุกคน
<laughs> ไปก็เป็นมิวอะแต่ว่าสไปเป็นมิว
ว่ามิว
อ่ะเซตอบว่าไง
มิวครับมิวครับ
โอ้ตอบพี่เหยาแล้วกัน
ตอบยาววะเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยน้องไอ้น้อง
เอาว่ะ
ยอดเป็นการแบบ reverse
มันตอบตัวเองไม่ได้เลย
งั้นเรามาดูกันว่า spy นะในสี่คนนี้คือใคร มิว
เย้
มิวมิว
เย้
เก่งมากค่ะทุกคน
อ่า
มิวได้เกมอะไรอ่ะสี
พอตั้งแต่แรก
ไปโอ
แดงตัวอะไรวะ
โม
พี่โอลิทายถูกเหรอ
มาริโอ
แป๊บนึงนะ
มิวถึงบอกแล้วว่ามิวไม่รู้จริง
จบไลฟ์เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานั่งดูนะครับแล้วกูก็เหนื่อยมากด้วย ไปละ
อะไรนะไม่ได้ยิน
กกกกกกกไปละ
ฮัลโหล